นี่ดูลูกวัวเยอะแยะดูมันนอน
ครับผม
นี่ด้วยแดง อันนี้ได้5-6 วันเอง
นี่5-6 วันนะครับผมตัวนี้
อันนู้นได้เดือนกว่า
วัวแดง สวยๆมากเลยครับ
นี่อันนี้ได้รู้สึก 6-7 วันมั้ง
ตัวนี้สวยมาก
ลุกขึ้นไอ้หนูอืดนี่ดู
นี่ครับพ่อเขานะครับ
นี่พ่อ
นี่ครับพ่อเขา
นี่ดู
ตัวใหญ่มากนะครับผม
ยืนข้างพ่อนี่ นี่แม่เขา
<laughs> นี่ครับ อันนี้แม่ครับ นี่ครับผม
นี่ ยังแม่นี่แม่เขาหนุ่นนี่
ครับ
อันนี้ก็ทับไอแดงเหมือนกันแต่ยังไม่คลอด
ครับผม
เยอะมีแต่คลอด ลุกขึ้น เฮ้ยอีนี่สวย
<laughs>
อันนี้ได้เดือนกว่าแล้ว
นี่ครับสวยมากครับตัวนี้
ก็เนี่ยเทียบของไทยวันนั้นที่วันกลางคลอดอ่ะ
ครับ ครับนี่ตัวนี้สวยมากครับนี่
นี่โตเร็วไหม วันก่อนในคลิปบางวายที่เดินตัวเดนอ่ะ
ครับผม
นี่แหละนี่แหละ
นี่ครับ
นี่ด้วยเด้
ดูการจ่ายลูกครับผม
นี่
นี่สวยมากครับ
เดือนเดียว
นี่เดือนเดียวนะ ตัวจริงตัวใหญ่นะครับผมนี่
ดู
ครับผม
สีเหมือนพ่อเลย
นี่ดูกระดูกขาครับ
นู่น ครับ
นี่
นี่แม่พูดถึงถ้าเขาจ่ายนั่น <coughs> เขาจะถ่ายรูปรีดน้ำเชื้อเนาะ
ครับ
นี่เขาจะเอาแม่เนี่ย มาประกบกับลูกเนาะ นี่อันนี้ก็ด้วยเนี่ยอันนี้ได้4 วัน
อันนี้ โอ้ ลูกเต็มคอกเลยครับตอนนี้
ก็ลูกมันออก
ลูกวัวเต็มคอกนะครับตอนนี้
นี่
ผมมาทุกวันผมยังไม่รู้เลยว่า มีคลอดอีกตั้งหลายตัวนะครับนี่คลอดใหม่แล้วครับนี่อันนี้ได้กี่วันนะตา4 วัน
อันนั้นได้4 วันอันนี้ได้ 6 วัน
นี่ครับ โอ้โห มันๆครับปีหน้าเนี่ยตาเนี่ย
มีตัวเมียนั่นตัวเมียนั่นน่ะ
คลอดแต่ตัวเมียนะครับ
ตัวผู้ตัวเดียว
นี่คลอดตัวผู้ตัวเดียวโอ้โห
เข้า นั่นนี่จะแดง
สุดยอดเลย นี่
นี่แม่ อันนี้ลูกกับแม่เขาเนี่ย
ตาผสมแยกเพศไว้หรือเปล่าเนี่ยมีแต่ตัวเมีย
ไม่ได้แยกหรอก มันจะให้ตาขยายพันธุ์น่ะ ดูมันเดินตามกล้องอ่ะนี่แม่กับลูก
ครับ
นี่ ดูแม่ก็ไม่โตเท่าไหร่
แล้วตาเจอไอ้พวกโรคไอ้เขาเรียกโรคอะไรนะตาโรคไข้3 วันไข้ขาแข็งอ่ะตา
อ๋อเนี่ยแม่แดงเนี่ย
ก็คือตัวนั้นเลยใช่ไหม
มันไม่ยากหรอก
ครับ
ฉีดบำรุงแล้วก็แก้อักเสบ
โรคนี้มายังไงครับตา
มาตามลมตามอาการเปลี่ยนอากาศเหมือนคนน่ะ
อ๋อเหมือน
อย่างคนเราอ่ะพอเราเปลี่ยนอากาศปุ๊บ
ครับ
ร่างกายไม่พร้อมเนาะ
ครับ
เนี่ย
ปรับอากาศปรับร่างกายไม่ทัน
แต่ มันบางทีมันก็ปวดขาหน้า
ครับ
เดี๋ยวมันก็เจ็บขาหลังแต่เราอย่าไปชะล่าใจ
อ๋อ อย่าชะล่าใจเนาะมันแรงกันเนาะตาเนาะ
ถ้า มันเข้าปอดเมื่อไหร่
เสร็จเลย
เสร็จอีกปอดบวมต้องดู
อืม
แต่ฉีดบำรุงแล้วตัดปัญหา
ครับ
ยาก็ง่ายๆฉีด
ถ้าฉีดครั้งหนึ่ง
ฉีดสองฉีดควบเลย
ฉีดควบเลย
ฉีดบำรุงไปด้วย
อ๋อ
แล้วก็ฉีดแก้ไข้บางที3 เข็มนู่นน่ะ
ครับ
เอาแก้
วัวของผมก็เพิ่งฉีดไปนะนี่
อันนี้ฉีด
เหมือนจะเป็นเหมือนกัน
ฮะ
เหมือนจะเป็นไอ้ไข้ขาแข็งเหมือนกัน
ไหนอ่ะ
วัวที่บ้านใช่ครับ
ที่บ้าน ก็รู้ว่าเป็นรีบฉีด
เพิ่งฉีดไป ครับ
แต่คาโตซานอย่าทิ้ง
ครับ
ตัวขนาดนี้ใส่10ก็ได้
อืม
เพราะคาโตซานมันเป็นยาบำรุงกระตุ้น
ครับผม
ได้เลย เนี่ยของตาต่อไปอ่ะโอ้มีแต่แม่เด็กตาจะเลิกทับไอ้เล่แล้วใครสนใจไอ้เล่มาเอาดื้อตาขาย
<laughs> ตัวพ่อพันธุ์หมดตา
อ๋อตาขายเป็นกิโลก็ได้เอา
ไหนอยู่ไหนตาตอนนี้
นู่น
ไปตาพาไป นี่ครับตาแกจะขายพ่อพันธุ์นะครับผม
เอาจะตาจะทับไอ้เด้ง
ตาแกจะเล่นไอ้พ่อบามันตัวเดียวนะครับ
นี่ดูดิ4 วัน
นี่ ครับลูก4 วัน
นั่นแม่เขานอนอ่ะ
กราบนี่นะ
นี่แม่ดำ
นี่ครับแม่ดำนะครับลูกแดงแป๊ดเลย
นี่ดูจะเริ่มสวยเนี่ยดูสะดือไอ้เส้นนั้นยังไง
ครับผม ครับ
ไอ้นี่เส้นสะดือยังไง
สะดือยังไม่ขาดเลยเนาะ
ก็มันออก4 วันเองดู
<laughs> ครับผม
ได้แม่วัวใหญ่แล้ว
แล้วไอ อาการถ้าเกิดอย่างที่เรียกว่าไข้3 วันถ้าเกิน3 วันนี่มัน
เกิน3วัน
หนักเลยบ่
มันก็มี แล้วโรคมันติดต่อเราก็ฉีดยาไปอื่นอีกอ่ะ
อ๋อ มันเป็นโรคติดต่อด้วยใช่ไหมตา
ก็มันยัง
อ๋อ
ไม่หายอ่ะ
ครับ
นี่ ถ้าใครสนใจพ่อเล่
นี่ครับ พ่อเล่ครับนี่ตัวใหญ่มากครับหนามากต้องมาดูตัวจริงครับผมตัวนี้ ใหญ่จริงๆ
5 ปีแล้ว
ตาลองยืนใกล้ๆวัวให้ดูตอนตา นี่ครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
นี่ครับ พ่อเล่นะครับผมนี่ตัวยาวมาก
นี่จะขาดตันก็ไม่เท่าไรหรอก
<laughs>
ขายเนื้อก็ได้
ขายเนื้อก็ได้
ดู
นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูไกลๆนะครับ
เดี๋ยวพอแรงจัดๆมันจะออกสีขาว
นี่ครับ ครับ
เนี่ยหน้านี้มันแดงเนี่ยถ้าหน้าแรงมันจะสีเหมือนขอบตาอย่างนี้แหละ
อ๋อ
พอหน้าหนาวมันจะออกสีแดง
ครับ
หน้าแรงนี่มันจะเริ่มแล้วเนี่ย
ตัวนี้อายุประมาณกี่ปีครับคุณตา
5 ปี5 ปียังทับได้อีก
ประมาณ 5ปี
2-3 ปีนู่นน่ะ
นี่ครับ
ทับแม่น
ตัวนี้ออกทับบ่อยนะครับ
ทับบอยเขาเรียกเยอะ
ครับคนเรียกใช้งานเยอะนะครับนี่ใช้บริการเยอะมาก
ก็มาดูลูกที่หนังถามว่านี่ดูลูกเขาอ่ะออกเมื่อมกราปีที่ไอ้ปี
ดู
เนี่ยมกราปีนี้แหละนี่
เดี๋ยวให้ดูลูกครับ
ตัวเมีย
อันนี้คนเห็นผลงานเยอะแล้วนะครับตัวนี้ครับเพราะว่า
ก็เนี่ยโอ้ชาวบ้านก็เรียกทับไอ้นี่แหละ
ใช่ครับ
ออกทับ ลูกไม่แพ้พวกไอ้ซูโม่หรอก
ครับ
ขาใหญ่
นี่ครับ วันก่อนผมยังเห็น FC มาหาตามาให้คนไปทับอยู่เลยนะครับผมตัวพ่อเล่ตัวนี้นะครับ
อ้าวนี่ไอ้นี่ก็ลูกเลย
นี่
ลูก มันมีไอ้ตัวหนึ่งออกมาเหมือนมีดเลยนะเดี๋ยวก็ดู
ตัวนี้รู้งานแล้วใช่ไหมตานี่
ฮะ
คนไปทับได้อะไรไปรู้ไปคือว่าอะไรนะไปคนไปทับเขารู้งานแล้วใช่ไหม
ก็เขาเจอลูกไง
ครับ
พอลูกออกมา ลูกมันสวยขามใหญ่
ครับ
เดี๋ยวนู่นนั่นเดี๋ยวเขาดูเด้อเมียตัวหนึ่ง ขาใหญ่จะนับเลย
ขายายจะนับ
เดี๋ยวแม่ยายไม่เต้นให้แน่มาเด้อ
<laughs>
หาดูนี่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 
อ๋อตัวนี้
นี่ลูกเขา
<laughs>
ดูดูดูลุกขึ้น
อันนี้แม่กระโดนใช่ไหมตานี่
แม่ก็ไม่โดนนี่นี่แม่
อ๋อแม่ฝั่งนู้นใช่ไหม
นี่เนี่ย
อ๋อครับที่ยืนหันหลังไงนะครับนู่นฝั่งนู้นนะครับ
นี่ ลูกอันนี้ 4 เดือน
ตัวนี้4 เดือนนะครับ
ลูก ลูกขาลูกออกเหมือนบีทมาเตอร์เลยแหละ
นี่ครับ
เฮ้ยลูกเนี่ยเกียดดู
<laughs>
เฮ้ย
ตัวนี้ตัวขาแข้งขาใหญ่มาก
ยามลูกที เฮ้ย
<laughs>
ลูก
โอ้ดูกระดูกขาครับ
ดูขานู่นพ่อเดี๋ยวไปยืนใกล้พ่อ
ตันมากครับตัวนี้
ดูไปยืนใกล้พ่อดิดู
<laughs> ดูผมให้ดูตูดนะครับ
ดูพ่อกับลูกนี่
นี่ นี่ครับ
ดูขา
ครับผม
และนี่ดูแม่เนี่ย
ครับ
นี่ชายดูแม่
นี่
แม่เล็กนิดเดียวซื้อ15,000เอง
<laughs> แม่ซื้อมา 15,000 นะครับ
เอาก็เขาเอามาขายที่โคกอ่ะ
<laughs> โอ้
ซื้อแล้วก็ทับ
โอ้
ออกแล้วนี่อันนี้นี่ใครสนใจนี่บีทมาเตอร์เลยเนี่ย
สวยมากตัวนี้เนาะตาเนาะ
ดูขาดูขา
อูตาเอาคุณสักปี2 ปีนี่
อันนี้ไม่แน่ทำพ่อผัวพันได้นี่
ครับ
นี่ดูไข่ก็โตแน่ นี่ดูไข่
ครับ
ไข่เสมอด้วย
ไข่เสมอนะครับ
เนี่ยไข่เล่ไม่ใช่ไข่มัดไม่ใช่บามัน
ครับ
ถ้าบามันมันจะไข่แหลม นี่เล่นี่ไข่ลูกหัวใจเลยดู
อ๋อ ไข่มันต่างกันใช่ไหม
น่าไข่กลม
นี่
ถ้าบามันมันจะไข่ยาว
ครับ นี่ครับพ่อเขานะครับ
นี่ ข้าว
ตาเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้ หรือว่าจะชั่งกิโลก็ได้
ชั่งกิโลก็ได้
ชั่งกิโลก็ได้นะครับผมขายเอาไปทับต่อได้เลยนะครับผมตัวนี้ครับ
ได้เลยทับสัก2
นี่ครับ
ปีก็ขายได้ทุนคืนเกิน
ครับตัวนี้ใจลูกสุดยอดเลยนะครับผม
ดูเชื่องไม่ดู
นี่
ที่มันยอกเมื่อกี้มันทำท่ายอกตัวเล็กน้อย
ครับ
ดูลายแน่ดูหลังเลยดูถ่าย
ครับ
ดูลายดิ
ต้องมาดูตัวจริงนะครับตัวใหญ่มาก
นี่ ยังไม่อ้วนไม่ค่อยขุนเต็มที่เพราะเรายังไม่ได้ขุนขาย
ครับ
ถ้าเราขุนขายมันจะโตอ้วนกว่านี้อีก
ตามให้คนไปตลาดนัดดูบ่
ยังหรอกเดี๋ยวให้เขาชั่งกิโลก่อน ไม่ตาขายตัวนี้อย่างน้อยก็ได้8-9
อ๋อ
หมื่นนะ
ครับผม
และสองยังซื้อตัวเมียได้3
ตัวมันใหญ่มาก
ตัวเนาะ
ใช่ใช่
ตัวละ2ไอตัวละ3 3เป็น9 เนาะ
อันนี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ตานี่ดูไป
บูร่วมตันเลย
รวมๆตันนะ
ก็ปีที่แล้วไอปีอะไรอ่ะ662ตาช่างได้ 730ช่างดู 62นี่มันเกินแต่ชุดนี้มันก็ไม่ยุบนะ
ครับ 62 นะครับ ไม่ยุบนะครับ
มันลูกค้าเนี่ย
ครับ ผมให้ดูใกล้ๆ
ดู
เทียบตาลองเทียบมือตากับขาได้ไหมตามันจะเทียบไหม
ฮะ อะไร
เอามือตาไปเทียบกับขาน่ะ
ตรงไอ้นี้
มันจะเทียบไหม
ข้างหน้าข้างหลังก็ทีบสิ
ข้างหน้าใช่ไหม
ดู โอ้ดูขาใหญ่
นี่ดี <laughs>
ข้างหลังกลัวมันถีบเอาให้ขึ้นในรถไม่ถีบ
ครับ ครับ
ขึ้นรถง่าย
ขึ้นรถง่าย
ขึ้นเอง
ขึ้นเองรู้เรื่องนะครับผมนี่
อยู่ในเดินทับเอง
รู้งานเลยนะตาเนาะ
ไม่ดื้อทับไม่ชนทับเสร็จ
<laughs>
ทับถูกเดินหนีเลย
อืม
ถ้าแม่เล็กๆก็
นี่ครับ
เอาสะพายเร่งแบบตาทำเห็นไหม
ครับเดี๋ยวใครสนใจครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ในคลิปนะครับผมโทรมาคุณตาได้นะครับผม ขายราคาชั่งกิโลได้นะครับผมนี่สนใจโทรมาหาเลยนะครับ
และลูกผลงานไปดูได้เลย
ครับเดี๋ยวมาดูที่คอก็รู้เรื่องนะตาเนาะ
ให้ นั่นแหละ
สุดยอดเลย
ก็ดูลูกดินุ่น
ครับ
เว้ย ดูลูกหนาจนนั่น
<laughs> ครับ
ลูกถ้าแม่บรามันหน่อยๆมันจะออกแดง
อืมครับ
แต่ถ้าแม่เล่มันก็ออกขาวแหละ
ครับผม นี่
เห็นไหมเห็นไหม
ตัวนี้สวยมาก ดีครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณตามากครับผม
ครับผม
<laughs>